สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ครูไทบ้านนอกนะครับ สิพาไปเฮ็ดกวนหมากมี่นะครับ เพราะว่าหมากมี่อยู่เฮือนหลาย กินบ่หวาดบ่ไหวพี่น้อง ไปชมไปเบิ่งนำกันครับ
ลูกขนุนสุกครับ นำมาแกะ แล้วก็มาแกะเม็ดมันออกนะครับ ใส่เกลือสัก 2 ช้อนชานะครับ เพื่อกันบูดกันเน่านะครับ แล้วก็เอาไปใส่เครื่องปั่นนะครับ ถ้าไม่ปั่นก็ได้นะครับ ก็เอาไปยีๆ แต่ทุกวันนี้ต้องใช้เครื่องปั่นครับ ให้มันทันสมัยนะครับ นี่ก็จะได้เป็นเนื้อขนุนเป็นแบบนี้นะครับ นี่เนื้อขนุนเป็นแบบนี้แล้ว ปั่นใส่น้ำจักหน่อย แล้วก็ไปตั้งไฟครับ ใส่ไฟอ่อนๆ ไฟกลางๆ ครับ คนไปเรื่อยๆ ครับนะ คนไปเรื่อยๆ นะครับ ใจเย็นๆ นะ แล้วก็ให้มันน้ำเหลือหน่อยที่สุดนะครับ ก็คือมันสุกนะครับนะ แล้วก็พักไว้สัก 5 นาทีนะครับ ก็สิไปเทลงถาดนะครับ ถาดนี่ก็คือชโลมน้ำมันนะครับ น้ำมันพืชจักหน่อยเพื่อบ่ให้มันติดนะครับนะ แล้วก็เอานะครับ หมากมี่กวนนี่เทลงไปนะครับ แล้วก็เกลี่ย เกลี่ยให้เสมอกันเท่ากันนะครับ แล้วก็ไปตากแห้งนะ จักประมาณแดดดีๆ ก็ประมาณสองแดดสามแดดก็สิได้กินแล้วพี่น้องนะ เดี๋ยวมาตามตอนต่อไปครับ จะมากินด้วยกันครับ